สวัสดีครับผมบอลจากพัทิลาไอทีนะครับวันนี้เรามาติดตัว Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับสีขาวคันนี้ การติดตั้งนะครับจะติดตั้งด้วยกล้อง 70mai A แปดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับ กล้อง 70mai A แปดหนึ่งศูนย์ นะครับเซ็นเซอร์กล้องหน้าจะเป็น Sony นะครับ ยิ่งเป็นตัวเนี้ยตัวนี้จะมีระบบ เอช ดี อาร์ นะครับก็คือเป็นระบบ ชดเชยแสงเวลาเข้าไปในที่แสงน้อยหรือแบบตอนกลางคืนนะครับก็จะเป็น เอช ดี อาร์ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์ Sony ตัวใหม่นะครับเป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกเจ็ดแปด คันนี้ Volvo ไฟฟ้านะครับเราติดตั้งแบบใช้ Field Tap ไม่มีการตัดต่อสายไฟรถยนต์เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกัน เบื้องต้นนะครับเราทำการเข้าชุด Field Tap เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ กล้องก็จะทำงานตอนที่ระบบรถยนต์ทำงานนะครับตำแหน่งติดตั้งกล้อง เราวางตำแหน่งกับลูกค้าไว้อยู่ประมาณทางด้านซ้ายของ คนขับนะครับก็คือตำแหน่งผู้โดยสารด้านข้าง เดี๋ยวกล้องก็จะอยู่ ประมาณนี้ นะครับ กล้องก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วเราก็จะเก็บสายไปยังกล้องหลังนะครับกล้องหลังเป็นกล้อง ทรงแคปซูลตัวนี้ให้ความละเอียดแบบ Full เอช ดี นะครับขั้นตอนแรกก็กำหนดตำแหน่งของกล้องให้มันชัดเจนก่อนว่าเรา เราจะให้กล้องอยู่ในตำแหน่งไหน รถรุ่นใหม่ๆนะครับลูกค้าเวลาติดกล้องแล้ว เขามักไม่อยากให้สายมันรกรุงรัง นะครับถ้าสายรกรุงรังเขาเสียบเองก็ได้ นี่เราก็ เก็บสายด้วยท่อเพื่อป้องกันตัว สายมันหล่นลงมาจากข้างบนด้วย ตอนนี้เราเดินสาย ชุดกล้องหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือ เดินเก็บห้องโดยสารด้านหลังแล้วก็ไปที่ฝาท้ายนะครับ รถยุโรปนะครับก็ รถยุโรปรถอเมริกาหรือ รถกลุ่มที่เป็นรถของฝรั่งเนี่ย การ เข้าพวกชิ้นส่วนของงานเนี่ยบางจุดเขาขบกันอยู่ เราต้องค่อยๆทำนะครับแล้วก็ระวัง ส่วนถ้าเป็นรถญี่ปุ่นแผ่นตัวยางพวกนี้มันจะดึงออกง่าย มันก็ทำได้เลยแต่ถ้าเกิดกลุ่มของรถยุโรปรถอเมริกันหรือรถวอลโว่ที่เป็นรถสวีเดนอย่างเงี้ย เขามีการขบขอบเข้าตามระบบของเขาดังนั้นเวลาที่เราทำเราต้องระมัดระวังมากเพราะว่า ชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนมันแตกหักง่ายนะครับเพราะว่า เขามีเรื่องของมาตรฐานของเขาที่เขาจะใช้ วัสดุที่มันเป็นรีไซเคิลนะครับแล้วก็ มันก็จะมีอายุการใช้งาน รถใหม่ยังคงน่าห่วงน้อยกว่ารถเก่ารถเก่าพอขยับนิดนึงบางจุดมันจะแตกเลย นะครับ ตอนนี้เรา เดินมาอยู่ที่ส่วนของ ด้านท้ายรถแล้วนะครับเป็นฝาท้าย เดี๋ยวก็จะเดินสายขึ้นตามแนวท่อนะครับถ้าท่อสายไฟ แล้วตัวตำแหน่งของกล้องก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับถ้าเป็นกลุ่มของ รถยุโรปนะครับ รถยุโรปรถอเมริกาสวีเดนอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องให้เวลากับรถนิดนึงนะครับบางคันก็ดูแบบเออทำแล้วง่ายเลยแต่บางคันก็ซับซ้อน โอเค เดี๋ยวเรา ร้อยสายขึ้นด้านบนก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ การทำงานของทางร้าน ก็จะไม่ออนระบบของรถเอาไว้นะครับ ดังนั้นเวลารถเราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ดับกุญแจแต่ถ้าเป็นกลุ่มของรถไฟฟ้า พอเราเปิดประตูหรือเราขึ้นไปนั่ง รถมันก็จะติดขึ้นมาอีก นะครับแต่ก็จะไม่มีการ เปิดแอร์เปิดวิทยุอะไรในรถของลูกค้าเลย อันนี้เป็นข้อจำกัดของเรา นะครับ ห้ามเลย ตอนนี้เป็นช่วง การเก็บสายของ ฝาท้ายนะครับ ก็ เก็บสาย เป็นสามท่อน เสร็จแล้วผมก็ พันด้วยเทปนะครับ เพื่อไม่ให้มันมีเสียงอยู่ในท้ายรถ ก็พันด้วยเทปซะ เทปผ้าหรือเทปสักหลาด กล้องก็จะติดอยู่ด้านบน เราสามารถปรับองศาได้ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับตัว Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Volvo นะครับ แบรนด์สวีเดน เราติดกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น กล้องที่มีระบบ เอช ดี อาร์ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ไม่ได้อวยนะครับ ผมเทสมาแล้วว่ามันใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดตัว กล้องติดรถยนต์นะครับ กล้องรถไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถธรรมดา เราทำงานได้ทั้งหมดนะครับ ติดตั้งตัวนี้ติดตั้งแบบซ่อนสายใช้ฟิวแท็บ ไม่ตัดต่อสายไฟรถยนต์ ไม่มีผลใดๆกับรถยนต์ทั้งนั้นนะครับ สตาร์ทเครื่องกล้องทำงาน ดับเครื่อง กล้องปิดอัตโนมัติ เหมือนใช้ช่องจุดบุหรี่ แต่ไม่มีสายอยู่ด้านหน้า นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อันนี้อย่าลืมนะครับ การลงทะเบียน Serial Number อยู่ตรงนี้ โมเดลกล้องอยู่ตรงนี้ ลงทะเบียนด้วยกล้องตัวนี้ ประกัน สาม ปี